อื
อืมทำไมกินนานจังลูกโอ้ยเบาเบาเบา
มเบา เบาๆลูกเบาๆเบามือลูกเบามือ
เบา เบา
เบานะ
เบาเบา ไม่ไม่ไม่ตีนะครับเราลูบลูบหัวเบาๆเออแล้วรักน้องก็ลูบหัวเบา นะครับลูบเบาๆลูบใช่ยังไม่รู้รักรักแหละ
<laughs> ยังไม่รู้น้ำหนักมือใช่ไหมครับ ค่อยๆลูกเบาๆนะ
รักรักเออบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
<laughs> น้องบอกไม่เอา
บาย ดูดูเคลียร์เคลียร์หูน้องนะเคลียร์หูน้อง บ๊ายบายไม่ไง
<laughs> อ่า
อ่ะ ว่ายังไง
เอ้ย ตบมือด้วย โอ้โห โอ้โห
คือไก่เลย
โอ้โห โอ้โห
คือไก่เลยลูก
เอ้ยโอ้ยเบาๆลูกเบาๆ
เบา
เลยค่ะ เบาๆนะเบาๆโอ้ยชื่ออะไรอ่ะ
ลูบหัวลูกลูบหัว
อ่าเนี่ยไอเนี่ย ไอเนี่ย โอ้ย โอ้ย
อยากเล่นกับน้องเหรอลูก้
โอ ย
กินนมให้หมดก่อนเลย
โอ้ย
อ่อนโยนอ่อนโยนอ่อนโยนอุ้ย
ทำอะไรครับ
อ่อนโยน
เบาๆลูก
ลูบพุงลูบพุงลูบ ลูบลูบถ้ารักก็ลูบ รักต้องลูบนะลูบเบาๆลูบลูบลูบ
เบาๆนะคะ
ลูบลูบลูบอย่างนี้นะครับ ถ้ารักกันต้องลูบกันอย่างนี้ลูบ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 รักรักพ่อรักพ่อลูบลูบรักพ่อลูบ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 โอเค
อ่ะลูบให้ดูดิลูบเบาๆนะ
ลูบสิ
ลูบเบาๆ
ลูบน้องไหมลูก
ลูบน้องเบาๆไงคะ
ลูบน้องลูบน้องลูบลูบ ลูบลูบลูบรักลูบลูบรักรักลูบรักต้องลูบรักกันก็ต้องลูบกันแบบเบาเบา
นี
อ่ย่างนั้นล่ะลูก
นี่
อย่างนั้นล่ะลูกอย่างนั้นล่ะครับ